ปิ่น เก็จมณีไล่ตอบคอมเมนต์จากชาวเน็ต หลังโดนโยงคู่รักดาราดังเซ็นใบหย่าแล้ว จากกรณีทางเพจดัง เล็กซี่กัดโบกัสแฉ ที่ได้ออกมาพูดถึงคู่รักดาราดังที่ตอนนี้ได้เซ็นใบหย่ากันแล้ว โดยเผยว่าเดี๋ยวคงเป็นข่าวหน้าหนึ่งทุกสำนัก นี่วงในสุดๆ คู่รักดาราดังเซ็นใบหย่าแล้ว เอาเป็นว่าเราเคารพการตัดสินใจเนอะ แต่วงการบันเทิงเรื่องรักๆเลิกๆ ใครก็อยากรู้มะ ไม่ตอบหลังไมค์นะ ท่ามกลางแฟนคลับเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเดารายชื่อกันจำนวนมาก และเมื่อชาวโซเชียลถามว่าว้ายแม่ เป็นคู่รักดังแค่ไหนคะ ถึงทางเพจก็ได้ตอบกลับทันทีว่า ดังมาก ถ้าจดทะเบียนสมรส น่าจะเรียกว่าคู่สามีภรรยามากกว่าคู่รักนะคะ เป็นต้น โดยโซเชียลต่างก็โยงไปที่คู่รักอย่างเจเจตรินและปิ่น เก็จมณี ที่คบหากันมาอย่างยาวนานกว่า ยี่สิบแปด ปี และเพิ่งฉลองครบรอบแต่งงาน ยี่สิบสอง ปีไปหมาดๆ ก่อนหน้านี้ทางด้านปิ่น เก็จมณีก็ได้โพสต์ข้อความตัดพ้อลงบนอินสตาแกรม มีข้อความว่ากำลังใจที่ดีที่สุดมาจากตัวเองสร้างได้ทุกวัน ซึ่งหลังจากโพสต์ดังกล่าวต่างก็มีเพื่อนๆในวงการ รวมไปถึงแฟนคลับเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันจำนวนมาก ทางด้านสาวปิ่นก็ได้ตอบกลับคอมเมนต์แทบทุกคอมเมนต์เลยทีเดียว